จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 6 ครับสนามคาตาลุญญาประเทศสเปนที่ต้องบอกเลยครับว่านับวันยิ่งทวีความมันขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP ทั้งผลการแข่งขันหรือแม้กระทั่งคะแนนสะสมที่ชิดกันมากครับ คลิปนี้ครับผมมีรายงานผลการแข่งขันในรุ่น Moto2 และ MotoGP มาฝากเพื่อนๆกันครับก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming มาเริ่มกันที่รุ่น Moto2 กันก่อนนะครับเอาจริงๆครับคลิปนี้ล่ะผมไม่อยากทำรายงานผล Moto2 เลยครับมันหงุดหงิดครับกับการที่เจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราโดนเจ้าอีซานโกวาร่าครับกวาดจนล้มลงไปตั้งแต่โค้งแรกของการแข่งขันทำให้ต้องออกจากการแข่งขันไปครับแถมบทสรุปของเหตุการณ์นี้ครับคือ Race Director ครับตัดสินว่าเป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันไม่มีใครได้รับโทษใดๆทั้งสิ้นไปอีกครับนับว่าเป็นความโชคร้ายของเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราจริงๆครับที่ไม่สามารถจบการแข่งขันที่สนามนี้ได้แต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างครับสำหรับนักบิดเอเชียครับอดีต teammate ของเจ้ากล้องของเราอย่างไอโอกุระครับที่สามารถกลับมาคว้าอันดับที่ 1 ได้อีกครั้งหลังจากชัยชนะครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปี 2022 ที่สนามโมเตกิเรียกว่าทำให้หายหงุดหงิดเรื่องเจ้ากล้องไปได้บ้างครับสำหรับชัยชนะของโอกุระในสนามนี้แต่พอเห็นนักแข่งหลายๆคนทั้งล้มทั้งโดน long lap ไปครับก็ต้องกลับมานึกอีกครับว่าแม่ถ้าเจ้ากล้องไม่โดนกวาดไปซะก่อนแล้วก็เราอาจจะได้เห็นผลการแข่งขันเลขตัวเดียวก็ได้นะครับ มาครับเรามาดูผลการแข่งขันกันสักนิดดีกว่าครับ เริ่มต้นการแข่งขันมาครับเป็นทางด้านของเซอร์จิโอกาเซียครับที่ออกสตาร์ทมาได้ดีจากตำแหน่ง pole สามารถคว้า holeshot ไปได้ในโค้งแรกในขณะที่เจ้ากล้องของเราครับเลือกที่จะฉีกออกมาทางด้านซ้ายของ track เพื่อเตรียมตัวเข้าโค้งขวาในโค้งแรกแต่พอเข้ามาอยู่ในกลุ่มกลางครับที่การจราจรหนาแน่นมากครับตรงนั้นเป็นทางด้านของโจโรเบิร์ตเลยครับที่ไปแซะเจ้าอีซานโกวาร่าจนรถถลายออกมาด้านนอกประจวบเหมาะพอดีครับกับที่เจ้ากล้องกำลังจะเข้ามาในลายพอดีครับตูมครับรถของโกวาร่าได้พาเจ้ากล้องออกไปด้วยไหลออกไปพร้อมกันเลยทีเดียวแล้วคือล้มกันอยู่2คนเท่านั้นแหละครับในโค้งแรกผมนี่แทบจะปิดคอมเลยล่ะครับถ้าจังหวะนั้นไม่ล้มเนี่ยผมว่ามีโอกาสขึ้นมาได้ถึงอันดับที่11หรือ12เลยครับ จากนั้นครับใน3รอบแรกครับก็เป็นทางด้านของเฟมินอาดิแกกับกาเซียครับที่แย่งชิงอันดับที่1กันอย่างเมามันเอาจริงๆครับถึงตรงนี้นี่ผมไม่ได้สนใจแล้วครับว่าใครจะแซงใครมันหงุดหงิดไปตั้งแต่จังหวะที่เจ้ากล้องล้มแล้วครับ มาถึงช่วงกลางของการแข่งขันครับไอโอกุระที่อยู่ในอันดับที่ 4 ครับก็เริ่มที่จะเร่งเครื่องไล่ตามอลองโซโลเปสขึ้นมาแล้วครับขี่ตามแบบไปไหนไปด้วยเลยครับช่วงนั้น และในรอบที่ 11 ครับไอโอกุระก็ใช้ลมดูดจากโลเปสและเบาลึกก่อนเข้าโค้ง1แซงอลองโซโลเปสขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ได้สำเร็จทำให้ในขณะนั้นครับอันดับที่ 1 เป็นเฟมินอัลดิแกอันดับ 2 เซอร์จิโอกาเซียและไอโอกุระอยู่ในอันดับที่ 3 ครับต่อมาในรอบที่ 14 ครับในจังหวะที่พยายามที่จะหนีกาเซียที่ไล่ตามมาครับอัลดิแกก็ได้ไปเหยียบพื้นที่นอก track ครับและจากการที่โดนเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วหลายครั้งครับทำให้อัลดิแกครับโดนลงโทษ long lap ไปครับ ต้องบอกเลยครับว่าสนามนี้นักแข่งเหยียบ track limit กันเยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ครับโดนเตือนกันไปหลายคนเลยครับหลังจากที่ได้รับโทษ long lap ครับรอบต่อมาครับอัลดิแกก็เข้าไปรับโทษเลยครับแต่แกดันไปพลาดล้มใน long lap ครับทำให้จากที่จะเสียอันดับไปสัก 2-3 อันดับครับกลับกลายเป็นเสียหายหนักกว่าเดิมอีกครับคราวนี้เจ้าตัวนี่หงุดหงิดใหญ่เลยครับในช่วงจังหวะที่ลุกขึ้นมาพยายามจะนำรถกลับไปวิ่งต่อนานๆทีครับจะได้เห็นนะครับจังหวะที่นักแข่งเข้า long lap แล้วไปล้มใน long lap เนี่ยครับทำให้ตอนนี้ครับเซอร์จิโอกาเซียขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับและโอกุระขึ้นมาอยู่ในอันดับที่2ครับ ในช่วง 5 รอบสุดท้ายนี่แหละครับเจ้าโอกุระนี่บุกใส่ teammate อย่างกาเซียหนักมากครับจากระยะห่างที่ห่างกันเกือบวินาทีตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งวินาทีแล้วครับ และในรอบที่ 18 ครับไอโอกุระก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆครับดูดตูดเบาลึกแซงกาเซียไปได้ตามสูตรและขึ้นมาเป็นผู้นำการแข่งขันไปได้ในที่สุดผมนี่คิดว่าเอาวะวันนี้ก้องล้มขอเชียร์ไอโอกุระให้ได้แชมป์หน่อยเหอะสนามนี้และหลังจากที่โอกุระแซงกาเซียไปได้ครับซามูไรน้อยของผมแกก็ทิ้งห่างไปพอสมควรเลยครับและก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดทำให้สนามนี้ครับเป็นอีกหนึ่งสนามแล้วครับที่รถจากทีม MT Helmet เหมาโพเดียมอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 ไปครองอีกแล้วยอมรับเลยครับว่าสนามนี้แกโหดจริงๆครับสำหรับโอกุระที่ออกสตาร์ทจากอันดับที่ 10 และสามารถคว้าชัยชนะไปได้แบบสวยๆผลการแข่งขันก็เป็นไปตามนี้เลยครับอันดับที่ 1 ไอโอกุระอันดับที่ 2 เซอร์จิโอกาเซียและอันดับที่ 3 เจคดิกสันครับที่สามารถกลับมายืนบนโพเดียมได้อีกครั้งหลังจากที่ทั้งเจ็บทั้งล้มไปเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สำหรับคะแนนสะสมในรุ่น Moto2 ครับก็ยังคงเป็นเซอร์จิโอกาเซียครับในอันดับที่ 1 มีอยู่ 109 คะแนนครับอันดับที่ 2 โจโรเบิร์ตมีอยู่ 89 คะแนนอันดับที่ 3 ไอโอกุระมีอยู่ 88 คะแนนอันดับที่ 4 เฟมินอาเดแกมีอยู่ 63 คะแนนอันดับที่ 5 อลองโซโลเปสมีอยู่ 62 คะแนนส่วนเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราครับอยู่ในอันดับที่ 13 เลยครับมีอยู่ 28 คะแนนครับก็คงต้องเอาใจช่วยเจ้าก้องกันต่อไปแล้วครับในสนามหน้าที่อิตาลีผมละเชื่อเหลือเกินครับว่าเจ้าก้องจะสามารถยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาได้บ้างแน่ๆในสนามต่อๆไปครับ มาต่อกันที่รุ่นใหญ่อย่าง MotoGP กันต่อครับ ที่เมื่อรอบ sprint race นี่ความมันนี่ระดับสูงสุดจริงๆครับสำหรับสนามนี้ และในรอบ full race ครับที่มีคำถามมากมายจากผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ว่ามาร์ค มาร์เกซจะสามารถขึ้นทางด่วนได้เหมือนวันเสาร์ไหม คอเก้มาตินจะขึ้นมาแถวหน้าได้หรือเปล่า เปโดร อคอสตาจะขึ้นโพเดียมได้ไหม แล้วเปกโก้บัญญาย่าจะแก้เกมยังไงกับความผิดพลาดของตัวเองเมื่อวันเสาร์ หลังจากสัญญาณไฟแดงดับครับการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เป็นทางด้านของฟรานเชสโกบัญญาย่าเปโดร อคอสตาและแบดบินเดอร์ครับที่ออกสตาร์ทมาได้ดีมากครับและเป็นบัญญาย่าที่สามารถคว้า holeshot ไปได้ในโค้งแรก ขึ้นมานำได้ทันทีครับแต่อคอสตาก็ไม่ยอมให้รุ่นพี่หนีไปไกลครับตามมาติดๆพร้อมกับการเลือกใส่ยางหลัง soft เพื่อบู๊ในช่วงแรก ส่วนอันดับที่ 3 ก็เป็นพี่เขี้ยวครับแบดบินเดอร์ที่ตามมาไม่ห่างเช่นกัน อีกคนหนึ่งที่ออกสตาร์ทได้ดีเช่นกันครับก็คงจะเป็นราอูเฟอร์นันเดสครับที่ในโค้งแรกตามติดแบดบินเดอร์มาได้อยู่ ในช่วงรอบแรกนี่บี้กันมันมากๆจริงๆครับสำหรับเปกโก้บัญญาย่าและเปโดร อคอสตาที่ขี่กันแบบแทบจะขี่คอกันอยู่แล้วครับส่วนมาเกสก็ออกตัวได้ไม่แย่เหมือนกันครับ ออกสตาร์ทจากอันดับที่ 14 ในรอบแรกสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 11 ได้เลยครับ ยังไม่ทันผ่านรอบแรกครับในโค้งที่ 10 ราอูเฟอร์นันเดสก็สามารถแซงแบดบินเดอร์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ได้ครับแรงตั้งแต่ต้นอีกแล้วครับสำหรับราอูเฟอร์นันเดส ต่อมาในรอบที่ 3 ครับที่ก่อนจะเข้าโค้ง 10 อคอสตาลองเบาลึกและเสียบแซงเปกโก้บัญญาย่าแต่ก็โดนบัญญาย่าแซงคืนมาได้ครับจากจังหวะที่แซงกันของ2คันหน้าครับทำให้ตอนนี้คอเก้มาตินที่ตามมาอยู่ในอันดับที่ 3 ก็เข้ามามั่วบ้านงานด้วยแล้วล่ะครับ ต่อมาครับในรอบที่ 4 คอเก้มาตินก็เริ่มที่จะเร่งเครื่องของตัวเองแล้วครับ หลังจากที่ตามอาคอสตามาพักหนึ่งครับมาตินก็ตัดสินใจแซงอาคอสตาขึ้นมาในโค้งที่ 10 ได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ครับมาตินขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 2 แล้วครับ ส่วนพี่มาร์ค มาเกซครับก็ค่อยๆขยับอันดับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเช่นกันครับผ่านไป 5 รอบขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 8 แล้ว พอเข้ารอบที่ 5 นี่มาตินเริ่มที่จะไล่บัญญาย่าแล้วล่ะครับแถมอาคอสตาก็ยังตามไม่ห่างอีกด้วยช่วงนี้ 4 คันแรกนี่ติดกันมากจริงๆและในโค้งที่ 10 ครับมาตินก็ได้ทำเหมือนตอนที่แซงอาคอสตาเลยครับคือเบาลึกและสามารถแซงบัญญาย่าขึ้นมาเป็นผู้นำได้แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนครับคงคิดเหมือนกันกับผมครับว่าถ้ามาตินขึ้นนำได้แล้วแกจะทิ้งห่างไปเลยแต่เปล่าเลยครับสำหรับสนามนี้เมื่ออคอสตาสามารถแซงบัญญาย่าขึ้นมาได้จากโค้งที่ 10 ก็ไล่ตามมาตินแบบล้อต่อล้อเลยทีเดียวแถมเวลาต่อรอบบางรอบยังเร็วกว่ามาตินซะอีกครับมันโหดจริงๆครับสำหรับเจ้าเด็กคนนี้ หลังจากที่พยายามไล่ตามมาตินอยู่นานครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเจ้าฉลามน้อยอีกแล้วในรอบที่ 11 โค้งที่ 10 ครับในขณะที่อาคอสตาพยายามที่จะไล่ตามมาตินก็ได้พลาดล้มลงไปส่งผลให้เจ้าฉลามน้อยและรถของเขาไหลลงบ่อกรวดไปเลยครับน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับอาคอสตาสำหรับอันดับบนโพเดียมที่สนามนี้แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าแกพยายามเป็นอย่างมากครับที่จะตามมาตินแต่มาตินไม่มีจุดผิดพลาดอะไรเลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนครับสำหรับการแข่งขันปีแรกในรุ่น MotoGP ของอาคอสตาหลังจากที่อาคอสตาล้มลงไปครับก็ทำให้อันดับที่ 2 กลายมาเป็นบัญญาย่าแล้วครับและอันดับที่ 3 ก็เป็นทางแบดบินเดอร์ครับที่ตามมาอยู่ไกลๆสำหรับเปโดคอสตาครับยังสามารถที่จะลุกมาแข่งต่อได้นะครับแต่ก็ร่วงลงไปอยู่ท้ายเลย ช่วงนี้นี่ที่ทุกคนให้ความสนใจแต่ 3 คันข้างหน้าครับแต่มี 1 คนครับที่กำลังย่องขึ้นมาเรื่อยๆมาร์ค มาร์เกซนั่นเองครับที่ในรอบที่ 12 แกขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 6 แล้วและจากนั้นไม่นานครับแกก็สามารถแซงแบดบินเดอร์ขึ้นมาได้อีก 1 อันดับขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 แล้วครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซและแกก็สามารถไล่ตามเข้ามาใกล้ราอูเฟอร์นันเดสได้แล้วครับในช่วงรอบที่ 16 ส่วนผู้นำอย่างมาตินก็ทิ้งห่างจากบัญญาย่าอยู่แถวๆ 1 วินาทีเลยครับ และแล้วอันดับของมาร์ค มาร์เกซก็ขยับอีกครั้งหนึ่งครับในรอบที่ 18 ด้วยการเบาลึกและแซงราอูเฟอร์นันเดสได้ที่โค้ง 1 ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 4 แล้วครับตอนนี้ค่อยๆเก็บไปทีละคันจริงๆครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซ ส่วนด้านหน้าก็เริ่มแล้วครับสำหรับบัญญาย่าที่หลังจากปล่อยให้มาตินนำห่างอยู่นานครับตอนนี้ระยะห่างเหลือเพียงแค่ 0.2 วินาทีแล้วครับ และแล้วครับในรอบที่ 19 ครับฟรานเชสโกบัญญาย่าก็ได้แซงคอเก้มาตินขึ้นมาได้สำเร็จในโค้งที่ 5 โค้งที่เขาล้มไปเมื่อวันเสาร์นั่นแหละครับ หลังจากที่แซงมาตินได้แล้วครับบัญญาย่าที่ดูเหมือนจะจัดการกับยางหลังได้ดีกว่ามาตินก็เริ่มทิ้งมาตินออกไปเรื่อยๆเลยครับ ส่วนทางด้านของมาร์ค มาร์เกซครับที่ตามหลังเทพเจ้าฝ่ามือยูไลอย่างอเลช เอสปาการโรก็เข้ามาใกล้เอสปาการโรแล้วครับเหลือระยะห่างเพียงแค่ 0.2 วินาทีเท่านั้น และในรอบที่ 21 ครับมาร์ค มาร์เกซก็ทำได้สำเร็จครับแซงเอสปาการโรด้วยการเบาลึกที่โค้งหนึ่งได้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 อันดับบนโพเดียมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซนี่ขนาดพี่แกใช้ยางหลัง soft นะครับรอบท้ายๆแกยังขี่ดุขนาดนี้ต้องยอมรับฝีมือของทีมช่างที่เซ็ตรถให้แกจริงๆครับรวมถึงฝีมือความเก๋าของแกด้วยครับที่จัดการบริหารยางดีมากขนาดเอสปาการโรที่สภาพยางโดยรวมที่ดีกว่ามาร์ค มาร์เกซแต่ก็ยังไม่สามารถแซงคืนมาร์เกซได้เลยครับสุดยอดจริงๆครับผู้ชายคนนี้ และการแข่งขันก็จบด้วยชัยชนะของฟรานเชสโก บัญญาย่าครับที่สามารถล้างอาถรรพ์จากวันเสาร์ได้สำเร็จและสามารถล้างอาถรรพ์ของตัวเองในสนามนี้ได้สำเร็จหลังจากที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่เคยจบการแข่งขันในอันดับที่น้อยกว่าอันดับที่ 5 ได้เลยสักรุ่นหนึ่งครับในสนามนี้เรียกว่าสามารถนำความมั่นใจกลับมาหาตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับฟรานเชสโก บัญญาย่าส่วนอันดับที่2ครับก็เป็นคอเก้มาตินครับที่สนามนี้รอบท้ายๆแกได้ให้สัมภาษณ์ว่ายางสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆครับเปกโก้แข็งแกร่งมากๆในสนามนี้และอันดับที่3ครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากมาเกตแอร์ไลน์ครับคนดีคนเดิมที่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เหล่าแฟนๆได้ชมกันอีกแล้วจากการที่ออกตัวในอันดับที่14สามารถจบการแข่งขันบนโพเดียมได้อีก1สนามถือว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับฝีมือของเจ้าของแชมป์โลก8สมัยอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมสังเกตได้ครับคือตั้งแต่แกย้ายมาอยู่เกรซินี่นี่แกเต้นเก่งขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซส่วนอันดับคะแนนสะสมของรุ่น MotoGP ครับก็ยังคงเป็นคอเก้มาตินครับที่มีคะแนนสะสมนำอยู่โดยมีคะแนนอยู่155คะแนนอันดับที่2ฟรานเชสโก บัญญาย่าครับมีอยู่116คะแนนอันดับที่3มาร์ค มาร์เกซครับมีอยู่114คะแนนอันดับที่4อีเนียบาสเตเนนีมีอยู่94คะแนนอันดับที่5มาวริกเวนยาเลสมีอยู่87คะแนนครับสำหรับการแข่งขันสนามต่อไปครับก็จะทำการแข่งขันกันที่สนามมูเจลโลประเทศอิตาลีนะครับสนามที่เป็นเหมือนบ้านของ ducati และบ้านของบัญญาย่าอีกด้วยเราต้องมาดูกันละครับว่าสนามต่อไปครับเจ้าบ้านจะรักษาฟอร์มนี้ไว้ได้ไหมซึ่งการแข่งขันที่มูเจลโลครับจะทำการซ้อมและแข่งขันกันในวันที่31พฤษภาคมถึงวันที่2มิถุนายนนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ